นี้ครับ ไปต่อกันที่ฟุตบอลอุ่นเครื่องไปดูผลงานของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ครับล่าสุดนั้นก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะใน สาม นัดหลังสุดของการอุ่นเครื่องครับ ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลงเตะฟุตบอลอุ่นเครื่องที่ประเทศนอร์เวย์พบกับเจ้าถิ่นวาเรเรนกา นาทีที่ สิบสามครับเป็นวาเรนกาเจ้าถิ่นขึ้นนำก่อนจากการยิงของอีเวอร์สปรานครับ หลังจากนั้น สี่ นาทีครับเจ้าถิ่นวาเรเรนกาก็นำเป็น สองต่อศูนย์ จากลูกยิงจุดโทษของ เฟอร์เกโอกุตครับ หลังจากออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ครับลิเวอร์พูลก็เริ่มทำเกมได้ดีขึ้นและในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกสจวตดาวนิงก็เปิดให้แอนดี้แคโรยิงให้ลิเวอร์พูลตีตื้นมาเป็น หนึ่งต่อสอง ครึ่งหลังทางด้านของ ลิเวอร์พูลมาตีเสมอได้สำเร็จครับนาทีที่ แปดสิบสามอาควิลานี่เปิดมาให้ดานิเอลแอคเกอร์นั้นโหม่งตุงตะข่ายเข้าไปหลังจากนั้นนาทีที่ แปดสิบแปด ลิเวอร์พูลก็มาพลิกขึ้นนำ สามต่อสอง ครับจากการวอลเล่ของทางด้าน ดานิเอลแอคเกอร์กองหลังทีมชาติเดนมาร์กคนเดิมครับแต่ลิเวอร์พูลนั้นจะชนะอยู่แล้วครับมาถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ ห้า วอลเลเรนกาเจ้าถิ่นก็มาตีเสมอ สามต่อสาม จาก โมฮัมเหม็ดเฟลาครับจบเกมนี้ลิเวอร์พูลทำได้เพียงเสมอกับวาเรเรนกาทีมของนอร์เวย์ไป สาม ประตูต่อ สาม ครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังไม่พบกับชัยชนะในเกมอุ่นเครื่อง สาม นัดหลังสุดหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับฮัลซิตี้ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษและก็แพ้กาลาตาซารายยักษ์ใหญ่ของตุรกีด้วยสกอร์เดียวกัน ศูนย์ ประตูต่อ สาม ครับสำหรับลิเวอร์พูลก็ยังเหลือโปรแกรมอุ่นเครื่องช่วงพรีซีซั่นอีกหนึ่งนัดพบกับบาเลนเซียของสเปนในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคมนี้ครับ
Liverpool were going to emerge victorious, but now it's Vålerenga.
มาดู